วัสดีค่ะ นี่คือ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนองหารที่สกลนครกันค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในอีสาน แล้วก็อันดับ 3 ของไทยเลย ข้อมูลเราก็มาจากหลายแหล่งทั้งรายงาน ทั้งข้อมูลพื้นที่สถานการณ์ล่าสุดต่างๆ ค่ะ
ครับหนองหานนี่สำคัญจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องขนาดใหญ่เท่านั้น แต่เป็นเหมือนหัวใจของระบบนิเวศเลย เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงคนเป็นแสนๆ แล้วก็ผูกพันกับวัฒนธรรมท้องถิ่นมาก
แถมยังเป็นต้นกำเนิดลำน้ำก่ำที่ไหลลงแม่น้ำโขงด้วยนะคะ อันนี้คือเชื่อมโยงระดับนานาชาติเลย
ๆ ใช่ครับ เชื่อมตรงลงโขงที่นครพนมเลย
งั้นวันนี้ Deep Dive ของเรามาดูกันค่ะว่าอะไรคือแก่นสำคัญที่สุดของหนองหาร ทั้งความสมบูรณ์ ปัญหาที่เจออยู่ แล้วทำไมที่นี่ถึงสำคัญมาก
ได้ครับ ถ้าเริ่มจากภาพรวมทางภูมิศาสตร์ก่อน หนองหานนี้ใหญ่มากนะครับ กว้างประมาณ 7 กิโลเมตร ยาว 18 กิโลเมตร ขอบเขตตามที่ประกาศไว้คือ 123 ตารางกิโลเมตร
แต่มีข้อมูลน่าสนใจนะคะว่าพื้นที่ผิวน้ำจริง ๆ ตอนนี้แบบว่าลดลงเหลือแค่ราวๆ 73.6 ตารางกิโลเมตรเอง หายไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ หายไปเกือบครึ่งเลย ถ้าเทียบกับขอบเขตเดิม ผลกระทบต่อพวกสัตว์น้ำนี่น่าจะมีพอสมควรเลย
แล้วก็เรื่องเป็นต้นกำเนิดลำน้ำก่ำ อันนี้ก็สำคัญมาก เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ไหลไปลงแม่น้ำโขง
ใช่ครับ นอกจากน้ำแล้วก็ยังมีเกาะแก่งเยอะมาก ข้อมูลจำนวนเกาะนี่ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ บางแหล่งก็บอก 20 กว่าเกาะ แต่บางข้อมูลจากทางชุมชนเองนี่บอกว่าอาจจะถึง 52 เกาะเลย
เกาะที่เด่นๆที่คนรู้จักกันก็คงเป็นเกาะดอนสวรรค์นะคะ เกาะใหญ่สุดเลย มีโบสถ์เก่า มีต้นไม้ที่คนนับถือ แล้วก็มีปรากฏการณ์ที่แบบว่าน่าทึ่งมากคือช่วงวันวิสุวัตพระอาทิตย์จะขึ้นตรงแนวเกาะพอดีเลย
ครับ สะท้อนความผูกพันกับธรรมชาติและวิถีชีวิตได้ดีมาก ทีนี้มาดูเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพกันบ้าง หนองหานนี่ถือเป็นขุมทรัพย์เลย จากการสำรวจล่าสุดช่วงปี 6566 นี่ พบปลาถึง 70 ชนิดนะครับ เป็นแหล่งประมงสำคัญของชุมชนมาตลอด
แต่การที่กรมประมงต้องปล่อยพันธุ์ปลาปีละตั้ง 5 ล้านกว่าตัวนี่ มันก็สะท้อนปัญหาเหมือนกันนะคะ เหมือนว่าระบบนิเวศเดิมมันพึ่งตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะมีประตูระบายน้ำไปกั้นทางปลาอพยพจากแม่น้ำโขงหมดแล้ว
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก คือการพบนกหายากมากๆ อย่างนกช้อนหอยดำเหลือก ปกติในไทยนี่เจอปีละตัวสองตัว
ค่ะ น้อยมาก
แต่ที่นี่เจอกันเป็นฝูงใหญ่เลยครับ 50ถึง100 ตัวครับ
โหจริงเหรอคะ เยอะขนาดนั้นเลย ท่ามกลางปัญหาที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยนะ กลับเจอนกหายากฝูงใหญ่ขนาดนี้ มันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างไหมคะว่าบางส่วนของหนองหานอาจจะยังมีความพิเศษมากๆซ่อนอยู่
เป็นไปได้ครับ อาจจะมีบางพื้นที่ที่ยังคงสภาพดีอยู่ ซึ่งต้องศึกษาเพิ่ม แต่โดยรวมภาพรวมก็ยังน่าห่วงอยู่ดีครับ ปัญหาหลักๆ เลยคือคุณภาพน้ำมันแย่ลงเยอะจากน้ำเสียชุมชนเมืองสกลนครเอง แล้วก็พวกสารเคมีเกษตรที่ไหลลงมา
อ๋อ ที่เรียกว่า eutrophication หรือภาวะธาตุอาหารเกินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอธาตุอาหารมันเยอะเกิน พวกพืชน้ำสาหร่ายบางชนิดก็โตเร็วผิดปกติ พอมันตายลงการย่อยสลายก็ดึงออกซิเจนในน้ำไปใช้หมด น้ำก็เน่า สัตว์น้ำอื่นก็อยู่ไม่ได้
แล้วก็มีเรื่องตะกอนอีกที่ทับถมจนหนองหานตื้นลงเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ลึกเฉลี่ยไม่ถึง 2 เมตรเอง
ครับ มาจากลำห้วยต่างๆ ที่พัดดินตะกอนลงมา แล้วก็ซากพืชน้ำที่ตายทับถมกัน
พอน้ำตื้น แดดส่องถึงธาตุอาหารเยอะ วัชพืชก็ยิ่งชอบเลยสิคะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะผู้ผักตบชวา สนุนนี่โอ้โห บางช่วงนี่ปกคลุมไป 30%ของพื้นที่น้ำเลยนะครับทำให้น้ำนิ่งไม่ไหลเวียน เสี่ยงต่อพวกปรสิตในปลา หรืออาจจะมีสาหร่ายพิษเกิดขึ้นได้อีก
ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่แบบว่าเรื้อรังมานานมากเกือบ 70 ปีเลย คือเรื่องที่ดินทับซ้อนใช่ไหมคะ ที่เขตหนองหานไปทับที่ทำกินที่อยู่ชาวบ้านหลายสิบหมู่บ้านเลย กลายเป็นข้อพิพาทเรื่องสิทธิ์กันยาวนาน
ครับ อันนี้ซับซ้อนและอ่อนไหวมาก กระทบชาวบ้านโดยตรงเลย ควบคู่ไปกับผลกระทบจากพวกประตูระบายน้ำที่เราคุยกันไปแล้ว ที่มันไปเปลี่ยนระบบนิเวศหมดเลย
โปเห็นปัญหาทั้งหมดนี่ทั้งน้ำเสีย ตะกอนวัชพืช แล้วก็ปมเรื่องที่ดินที่มันหยั่งรากลึกขนาดเนี้ย ก็เลยอยากรู้ว่าแล้วแนวทางแก้ไขหรือความพยายามที่จะจัดการมันมีอะไรที่เป็นความหวังบ้างไหมคะตอนนี้
ภาครัฐก็มีแผนแม่บทออกมานะครับ เน้นจัดการน้ำเสียลดมลพิษกำจัดวัชพืชตะกอนฟื้นฟูนิเวศ แต่ทิศทางที่ดูเหมือนจะ เน้นมากขึ้นเรื่อยๆ คือการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชน
การมีส่วนร่วมนี่ฟังดูดีนะคะ อย่างโครงการประมงอาสาพาปลากลับบ้าน หรือการจัดเวทีคุยกันต่างๆ แต่ก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันว่า เป็นการมีส่วนร่วมแบบจริง ๆ จังๆ ที่นำไปสู่การตัดสินใจร่วมกันได้แค่ไหน หรือเป็นแค่การรับฟังเฉยๆ หรือเปล่าคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นความท้าทายอีกชั้นหนึ่ง
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ การมีส่วนร่วมที่แท้จริง หรือ genuine participation เนี่ย คือหัวใจเลย ซึ่งมันต้องไปพร้อมๆ กับการจัดการแบบบูรณาการ คือมองทั้งระบบลุ่มน้ำ แก้ที่ต้นเหตุจริงๆ ทำเรื่องน้ำเสีย เกษตร การจัดการตะกอนวัชพืชแบบยั่งยืน แล้วก็ต้องคลี่คลายปัญหาเรื่องที่ดินด้วยครับ
สรุปก็คือหนองหานนี่เป็นเหมือนอัญมณีของอีสานเลยนะคะ ทั้งธรรมชาติทั้งวัฒนธรรม แต่กำลังเจอวิกฤตหลายด้านมากๆซ้อนกันอยู่
ใช่ครับ ทั้งมลภาวะ ตื้นเขิน วัชพืช และก็ความขัดแย้งทางสังคมที่รอการแก้ไข
อนาคตของหนองหานจะเป็นยังไงต่อไป ก็คงขึ้นอยู่กับการจัดการแบบบูรณาการ การแก้ปมที่ดิน
และที่สำคัญที่สุดคือ จะเปลี่ยนมุมมองจากแค่สมบัติสาธารณะที่ใครๆก็ใช้ ไปสู่ทรัพยากรที่จัดการร่วมกัน โดยชุมชนมีบทบาทนำจริง ๆ ได้หรือเปล่า
เป็นเรื่องที่ต้องขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้คำถามที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ เมื่อทรัพยากรที่มีค่ามากๆ อย่างหนองหานกำลังเจอแรงกดดัน ทั้งจากการพัฒนา แล้วก็ความต้องการของชุมชนเอง เราจะหาสมดุลที่ลงตัวจริง ๆ ได้ยังไง ระหว่างการอนุรักษ์ ระบบนิเวศที่เปราะบาง การพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อปากท้องของผู้คน และการดูแลเรื่องสิทธิ์และความเป็นอยู่ที่ดีของคนในพื้นที่ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ไม่ใช่แค่สำหรับหนองหาน แต่สำหรับทรัพยากรส่วนรวมอีกหลาย ๆ ที่ทั่วโลกเลยนะคะ